สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Kookkik Chic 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 นะคะ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของปีนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ 2564 ด้วยนะคะ ทุกคนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะ คลิปวันนี้ก็คือนี่ลุคนี้เลยนะคะ มาแบบสดใสสดใสน่ารักน่ารัก เครื่องสำอางแบบหลักสิบหลักร้อยนะคะ แต่งตามได้ง่ายๆนะคะ เครื่องสำอางแบบเล็กๆพกพาสะดวกนะคะ ทุกคนภาวะเร่งรีบแต่งบนรถหรือว่าแบบรีบออกจากบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ นั่งรถไฟฟ้าไปทำงานก็แบบเติมๆได้นะคะ แล้วก็กระเป๋าไม่ตุงนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางแบบเล็กกระทัดรัดมาก ก็เดี๋ยวเราไปรับชมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะกูจะใช้ cushion ลงเลย ก็คือแบบเวลาเร่งรีบ เราไม่ต้องแบบมาตบรองพื้นนะคะกูจะค่อยๆลงแบบนี้ไปเลยนะคะ แต่วันนี้คือกูมีปัญหารอยดำรอยแดงจากสิวนะ เดี๋ยวกูจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ แต่ถ้าใครแบบหน้าดีอยู่แล้วก็คือลงตัว cushion ไปเลย ก็คือเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเยอะแยะเนาะ นี่นะคะพยายามลงแบบบางๆไปก่อน คือต้นปีมันก็จะเป็นแบบช่วงหน้าหนาวใช่ไหมแล้วก็เวลาลงตัว cushion เนี่ยมันจะให้ความแบบเหมือนเกาหลีอะไรประมาณนี้งานผิว ก็จะมีความฉ่ำๆขึ้นมานะคะ ดูผิวแบบสุขภาพดีอะไรประมาณนี้ ที่จริงถ้าตัว cushion หมดเนี่ยเราสามารถเติมแบบตัวรองพื้นใส่ในตัวนี้ได้นะคะ ก็คือพับ cushion เนี่ยเขาจะแบบเกลี่ยรองพื้นได้ดีมากนะคะทุกคน อันนี้คือการแบบ adapt ใช้ได้ นี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็กุ๊กจะลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเติมนะคะ อันนี้กุ๊กใช้เป็นของ U*STAR นะ คือภาพของเขาจะเข้าถึงแบบซอกหลืบได้ง่าย ซอกหลืบก้นบึ้งของหัวใจ แล้วก็วันนี้นะคะกุ๊กจะเซตแป้งนี่ เป็นของซีจันนะคะ อันนี้ใช้ดีมากคุมมันแบบเลิศนะคะ ใครที่แบบไม่ต้องการความฉ่ำก็เซตแป้งเข้าไปเพิ่ม <gasps> โอ๊ยทุกคนกุ๊กลืม นี่นะคะกุ๊กจะใช้ตัวนี้ของ HOJO เป็นแบบเนื้อครีมครีมอะใช้ฟองน้ำแบบนี้นะคะ จิ้มไปนี่ แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็พาดมาที่จมูกนิดนึง ที่จริงอะต้องลงแบบหลังจากลง cushion เสร็จเนาะ แล้วก็มาต่อที่ตากันก่อนนะคะ ทุกคนกุ๊กใช้นี่ตัวนี้เลย ที่แบบลงคลิปรีวิวไปแบบล่าสุดนะคะ ใช้ดีมาก แล้วก็พกสะดวกดูดิ คือเวลาไปทำงานในวันเร่งรีบนั่งรถไฟฟ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หยิบมาเลยค่ะทุกคน แล้วก็ปาดไปแบบนี้ คือสีของเขาจะแบบอ่อนๆ everyday look ง่ายๆ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลด้านข้างตัวนี้นะคะย้ำที่หาง ลงแค่แบบหางมาถึงครึ่งตานะคะด้านล่างก็ทำเหมือนกันนี่ทุกคนง่ายมากแล้วก็ใช้สีตรงกลางลงหัวตาไปเลย ทุกคนดูดิง่ายมากตาเรียบร้อยคือมันดีตรงนี้คือพกสะดวกแล้วก็แต่งง่ายนะคะเสร็จแล้วเราพกแบบความมินิมินิมานี่ก็คือวันนี้คือเป็นเครื่องสำอางไซส์มินิทั้งหมดเลยนะคะอันนี้เป็นของ BY นะคะเดี๋ยวขึ้นให้เนาะเป็นสีน้ำตาลอ่อนใช้ดีมาก แค่นี้เห็นไหมทุกคนเขียนง่ายมากมันเล็กสั้นแล้วก็เราสามารถแบบควบคุมได้ง่ายมากนะคะเดี๋ยวกูขอเติมแบบไฟมหาเสน่ห์นิดนึง นี่ มีขี้งอนต่อไปมาต่อกันที่คิ้วนะคะจะเป็นตัวนี้เลย นี่คิ้วจะลงแบบเข้มๆไปเลยสวยเวอร์เปเวอร์นี่นะคะทุกคนคิ้วได้เรียบร้อยโอ้โห แล้วก็ใช้เจลเขียนคิ้วตัวนี้นะคะใช้แบบตัวที่ติดแปรงอะมาเหลาดั้งเลย คือกุ๊กชอบสีแบบออกเข้มๆนิดนึงไม่ต้องแบบออกน้ำตาลแดงมากอะ่ะมันจะดูแบบโดดเด่นเกินไปเสร็จแล้วตัวเดิมนะคะสีตรงกลางเราจะมาแบบให้จมูกพุ่งนี่เห็นไหมจุดนี้แล้วก็ตรงนี้ปลายก็จะพุ่งสันก็จะพุ่งนะคะต่อไปนะคะมาดัดขนตากันก่อนเลย แล้วก็ใช้มัสคาร่าเป็นตัวนี้นะคะใช้ดีมากเดี๋ยวกุ๊กจะรวบรวมให้นะคะใช้แล้วชอบประจำปี 2020 อันนี้คือต้องสั่งพรีมาจากแบบจากจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะตัวนี้คือแบบถูกแล้วก็ดีมากทุกคนปัดแล้วคือแบบยาวมากคือแบรนด์เขาส่งมาให้กุ๊กลองตอนแรกแล้วก็มาป้ายยากุ๊กนะคะ <laughs> กุ๊กเลยต้องสั่ง แค่นี้นะคะมาทาลิปเลยลิปวันนี้ก็เบาๆนะคะหยิบยกมาใช้เป็นของ INN BEAUTY นะคะเบอร์ 02 เนาะอันนี้ก็แบบดูสีสวยนะ แล้วก็กุ๊กจะทาแบบเลยๆขอบปากนะคะให้ปากดูแบบเลื่อนๆเลื่อดูดิเห็นไหมเม้มแบบเลยๆขอบปากไปนิดนึงคล้ายๆฝอแต่คือฝอมันจะมีความเข้มกว่านี้ปากก็จะแบบโอ๊ยบานๆแก้มนะคะกุ๊กจะเติมเป็นตัวนี้เลยของ 4U2 นะคะส้มมากส้มปรี๊ดเคาะออกก่อนนะคะทุกคน ส้มมาก เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวกูขอไปทำผมก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาให้ดูใน finish look ค่ะ ค่ะเด กลับมาแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้าง finish look นี้นะคะนี่สดใสแล้วก็แต่งตามได้ง่าย ๆนะคะ เครื่องสำอางแบบราคาหลักสิบหลักร้อย ราคาเบามาก แล้วก็ชิ้นแบบเล็กๆ พกพาสะดวกนะคะ ก็สามารถไปแต่งตามกันได้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะทิ้งรายละเอียดเครื่องสำอางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้กุ๊กด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ ให้ถึงแสนเร็วๆนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย